ครั้งที่สองข้าพเจ้ากราบพระธรรมนึกในใจนะ จากนั้นเราก็น้อมตัวลงไปใหม่ ลงหนอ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  ลงหนอ ลงหนอลงหนอถูกหนอ เงยหนอเงยหนอ เคลื่อนหนอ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  คว่ำหนอคว่ำหนอ เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอคว่ำหนอคว่ำหนอลงหนอถูกหนอ เงยหนอเงยหนอเงยหนอ พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอ เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอ พลิกหนอพลิกหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอถูกหนอ ลงหนอถูกหนอ ขึ้นหนอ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  ตั้งกายให้ตรง ครั้งที่สามข้าพเจ้ากราบพระสงฆ์นึกในใจนะ จากนั้นน้อมตัวลงไปใหม่ลงหนอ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  ลงหนอ ลงหนอลงหนอ ลงหนอถูกหนอ ขึ้นหนอขึ้นหนอ เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอ คว่ำหนอคว่ำหนอคว่ำหนอ เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอคว่ำหนอคว่ำหนอ ลงหนอถูกหนอ เงยหนอเงยหนอเงยหนอ พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอ เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอ พลิกหนอ เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอถูกหนอ ขึ้นหนอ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 ตั้งกายให้ตรง สูดหายใจลึกๆถ้ารู้สึกเหนื่อยนะจากนั้นนั้นมือลงมาที่หน้าอกครบสามครั้งแล้วลงหนอลงหนอถูกหนอ น้อมตัวลงไปน้อมหนอน้อมหนอน้อมหนอ เคลื่อนหนอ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 ถูกหนอ น้อมหนอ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  ขึ้นหนอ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  ตั้งกายให้ตรง ลงหนอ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 ถูกหนอ ลงหนอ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 ถูกหนอ ลงหนอลงหนอลงหนอถูกหนอ ลืมตาก็ลืมหนอลืมหนอเห็นก็เห็นหนอเห็นหนอกระพริบตากระพริบหนอ ต่อไปก็เป็นการสาธิต การนั่งกราบสติปัฏฐานบนเก้าอี้สำหรับโยคี ที่มีอายุมาก แล้วก็หลังไม่ดี เดินไปที่เก้าอี้ก็เดินได้ช้าอย่างนี้นะ ขวาย่างหนอเมื่อกี้ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ จากนั้นก็กราบหนอ กราบหนอ กราบหนอ ค่อยๆเปลี่ยน หรือว่า เคลื่อนมือไป เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอ เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอ ก่อนนั่งทุกครั้งนะให้ปล่อยมือก่อนนะช้าๆอย่างนี้นะ จากนั้นก็ขยับหนอ ขยับหนอ ลงหนอ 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 ถูกก็ถูกหนอ ขยับก็ขยับหนอขยับหนอ นั่งอยู่ในท่าที่สบายนะ จะแต่งผ้าจะจับผ้ายังไงก็ให้มีสติกำหนดรู้นะทำไม่ช้านะ จากนั้นก็ตั้งกายให้ตรง มือวางที่เข่าสองข้างนะ กำหนดการหลับตา นะหลับก็หลับหนอหลับหนอหลับหนอนะ รู้ถึงอาการที่เปลือกตาปิดลง นะสติอยู่ที่มือที่เคลื่อนยกหนอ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 ถูกก็ถูกหนอ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันยกหนอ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 ถูกก็ถูกหนอ พนมมือให้เป็นรูปดอกบัว ขึ้นหนอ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 ถูกหนอ กราบครั้งที่หนึ่งให้เรากล่าวว่าข้าพเจ้ากราบพระพุทธนะ เสร็จแล้วแล้วก็เคลื่อนมือลงมาที่หน้าขา ลงหนอ ลงหนอลงหนอลงหนอ ลงหนอ ลงหนอมือประกบกันไว้อย่างนี้นะลงหนอ ลงหนอลงหนอ แล้วก็เคลื่อนหนอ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 คว่ำหนอคว่ำหนอลงหนอถูกหนอ เคลื่อนหนอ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  คว่ำหนอคว่ำหนอลงหนอถูกหนอ พลิกหนอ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  เคลื่อนหนอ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  พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอถูกหนอ ประกบกันไว้นะ ขึ้นหนอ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 ขึ้น ขึ้นหนอขึ้นหนอถูกหนอจดระหว่างคิ้วนะ ครั้งที่สองข้าพเจ้ากราบพระธรรม เสร็จแล้วแล้วก็ค่อยน้อมมือลงไปใหม่ ลงหนอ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 ดูอาการเคลื่อนของมือนะ ใช้สติเข้าไปรับรู้นะลงหนอลงหนอ เคลื่อนหนอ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  คว่ำหนอคว่ำหนอคว่ำหนอลงหนอถูกหนอ เคลื่อนหนอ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 คว่ำหนอคว่ำหนอลงหนอถูกหนอ พลิกหนอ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  เคลื่อนหนอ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  พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอเคลื่อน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 หนอถูกหนอมือประกบกันไว้ ขึ้นหนอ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  ขึ้นหนอถูกหนอจดระหว่างคิ้ว ครั้งที่สามข้าพเจ้ากราบพระสงฆ์นึกในใจนะ จากนั้นค่อยปล่อยมือลงไปใหม่นะลงหนอลงหนอเป็นการตามรู้ตามดูอาการเคลื่อนของมือนะ ลงหนอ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  ลงหนอลงหนอ เคลื่อนหนอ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  คว่ำหนอคว่ำหนอคว่ำหนอลงหนอถูกหนอ เคลื่อนหนอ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  คว่ำหนอคว่ำหนอคว่ำหนอลงหนอถูกหนอ พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอเคลื่อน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 หนอ พลิกหนอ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 เคลื่อนหนอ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 ถูกหนอ ขึ้นหนอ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 ศีรษะของเราให้ตั้งตรงๆนะขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอ ขึ้นหนอถูกหนอนะ เมื่อกราบครบสามครั้งแล้วนะ ก็มีตอนสุดท้ายอีกตอนหนึ่ง เอาลงมาที่หน้าอกลงหนอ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 ถูกหนอ จากนั้นน้อมหนอไปน้อมหนอน้อมหนอน้อมหนอพอประมาณ เคลื่อนหนอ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 ถูกหนอ จากนั้นน้อมไปอีกน้อมหนอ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  ตั้งกายให้ตรงขึ้นหนอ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  ลงหนอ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 ถูกหนอ ปล่อยมือลงไปลงหนอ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 ถูกหนอ อีกข้างหนึ่งก็ลงหนอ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 ถูกหนอ ลืมตาขึ้นก็ลืมหนอ ลืมหนอเห็นก็เห็นหนอกระพริบตากระพริบหนอกระพริบหนอ ขยับตัวจะลุกขึ้นก็ขยับหนอขยับหนอ ยกหนอไปหนอจับหนอ ลุกหนอ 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 ลุกหนอขยับผ้าขยับจับอะไรจัดผ้าอะไรก็ขยับหนอขยับหนอ จากนั้นก็ เก็บมือเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอ เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอถูกหนอ กลับ หนอ กลับ หนอ กลับ หนอเดินไปที่อาสนะหรือว่าที่ลู่ที่เราจะนั่งนะ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนออันนี้ก็คือการสาธิต จบลงไปแล้วนะ
Ahamaveromi Abhyabajomi Adidomi Suki Adanam Pariharami.